เนี่ยแหละข้อดีของการผมสั้น ไหนลบดูซิ <laughs> มันช่วยให้ประหยัดเวลาค่ะ ตื่นมาเราก็ไม่ต้องมามัดผมหรือว่าแต่งผมอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าผมเราสั้นไงแค่หวีนิดหน่อยก็เข้าทรงแล้ว อย่างที่สองก็คือเวลาที่สระผมมันก็จะลดลงเนาะทำให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้นในการเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ต้องมาสระตั้งแต่หัวไปจนถึงปลายผมเนาะ ถ้าคนผมยาวก็จะใช้เวลาอาบน้ำสระผมนานกว่า และของแถมมันก็คือถ้าเราสระผมแล้วเนี่ยเราก็ต้องเป่าผมไดร์ผมให้มันแห้งใช่ไหม เวลาในการเป่าให้ผมมันแห้งอ่ะมันก็น้อยกว่า เวลาในแต่ละวันของเราก็จะเพิ่มขึ้น อันเนี้ยเป็นข้อสำคัญเมนหลักเลยที่เฟิร์นชอบไปตัดผมพอผมเริ่มยาวละ เราก็จะรู้ตัวโดยการที่เราสระผมนานขึ้น หรือว่าเราเป่าผมให้แห้งนานขึ้น ซึ่งมันนานอ่ะบางทีเป่าผมมันก็ร้อนใช่ไหมมันก็แบบอยากให้มันเสร็จเร็วๆเพราะว่าเราก็ต้องรีบไปทำอย่างอื่นมากมายแต่ถ้าใครที่เป็นผู้หญิงจริงๆไว้ผมยาวเนี่ยอันนี้ก็มันก็แล้วแต่เหตุผลของคุณเนาะถ้าคุณชอบอาบน้ำสระผมชอบเป่าผมชอบเสริมสวยอะไรเงี้ยก็เป็นเหตุผลเฉพาะตัวบุคคลแต่อันนี้ก็คือข้อดีหลักๆของมันที่เฟิร์นชอบไว้ผมสั้น อีกเหตุผลหนึ่งพอเราได้เวลาคืนมาเงินในกระเป๋าเราก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคนที่ผมสั้นเนี่ยน้ำยาสระผมหรือครีมนวดผมมันก็ใช้น้อยลงไงแล้วมันก็จะหมดช้าขึ้นเราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์ดูแลผมหรือว่าทำความสะอาดผมบ่อยๆดังนั้นเงินในกระเป๋าเราก็เลยเพิ่มขึ้นนี่ก็คือเหตุผลรวมๆของการไว้ผมสั้นนั่นเองค่ะตื่นมาก็ไม่ต้องมัดต้องอะไรมากมายก็แต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันหวีผมนิดหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเนี่ยแหละข้อดีของการผมสั้น ไหนลบดูซิ <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดถูกใจกดหัวใจแล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์และดีก็แชร์กดติดตามช่อง YouTube Fernnoii ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ตื่นมาไปเลยหวีผมออกได้เลยไม่ใช่